เห็นไหมแกก็กลับมาตรงนี้อยู่ดีอ่ะ เนี่ย center เออ พวกเราออมเชียร์เชียร์ปัตตานี 2 3 4 5 6 7 8 2 2 3 3 5 6 7 8 6 2 3 4 5 6 7 8
เชี่ย
เจ็ด เจ็ด ไม่มือ ไม่มือ เอ้า 5 6 7 8 4 2 3 4 5 6 7 8 ร่างกายเราพร้อมเรียวแรงไม่ว่า 7 8 โป๊ะหนึ่งโป๊ะหนึ่งหนึ่ง 3 7 8 นับ 3 4 5 6 7 ดันขาขึ้นไป ดันขาขึ้นไป เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้ยต้องยกแค่นี้ดิ
หัวมันไม่ถึงอ่ะ
หนึ่งเดินกลับเข้ามา
5 5
ลงของนะ
เออ5 6 7 8 1ย่อ2 3 4 5 6 7ตึ้งดันขาขึ้นไป โอเคนิ่งนิ่ง โอเคลง มาแล้วก็เกร็งตัวดันเข้ามาให้มันตรงอ่ะแล้วก็ค่อยลง
แก้
ได้ครับก็ลง ปึ๊บเอาเจ็บมือแล้วก็เกร็งตัวนั่นแหละ
ขาแก้ว
ไปก่อนแล้วกันไป
ไปเช้าก่อนจะได้
ลอย
เกี่ยว
อ่ะลองบินเร็ว
มาลองบินลองบิน
1 2 3 4 5 6 7เริ่มเอาแค่นี้พอ
แค่นี้พอใช่ป่ะ
โอเค มองมือดิมองมือ
เมื่อกี้เราก็เท่านี้
ใช่ใช่
แต่เมื่อกี้มันเอ็นมาหลังไอ้มองเลยกลับ
ลองใหม่ลองใหม่ลองขึ้นแล้วนิ่งเป็นแล้วนะตั้งตั้งเอ้าเป็นหลาหลาเล่นลมเป็นล่องเป็นลอยเป็นหลาหลาเล่นลมเป็นล่องโอเค
จับจับจับ
จับ เสร็จแล้วยืนขึ้นยืนขึ้นเฮ้ย นั่นแหละ
โอ้
3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เดินวนวน
ลงมือ
1 2 3 4 5 6 7 เพื่อสร้างสรรค์กันยาพลานามัย
รักษาจังหวะ
เกียรติยศล่ำลือชื่อสถาน เป็นแสงสื่อคือใจโดยดวงมัน อนุแหล่งศึกษาสถาบันมีลูกศิษย์ และในถิ่น ลูกรักษาให้เกียรติไกรคุณไทยเอ่ย1 2 3 4
รีบพร้อมนับ
เอ้า 10 9 8ไปหมดไทย
เดี๋ยวแล้ว
ได้หัวใจรักรวมกับความฝันสู่จุดหมายด้วยใจ เราทุ่มเทอุทิศชีวิต
3 4เอามาลง
1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 2 3 วัฒนธรรมกันอย่างไร กันเราความคิดมุ่งมั่นเพื่อความชัย สู่จุดหมายด้วยใจ เราทุ่มเทอุทิศชีวิตมอบให้สักอย่างให้ถึงชีวา เพื่อนำมาซึ่งชัยของชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปฏิภาณที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติที่กีฬาของเรา 1 2 3 4 2 3 ฟ้าน่ารักที่สุดสีฟ้าน่ารัก สีฟ้าสัตว์ น่ารัก
ที่
เดี๋ยวก็ต้องเดินป่ะ
ไม่ใช่ เอาเรือพร้อมกันหรือยัง ไม่ใช่
อย่างเงี้ย
เหมือนเขาเป็นขี้
ไม่เว้ยเราลองไม่ตรงกับสแตนด้วยแหละ มันล่มเลยอะ
ไม่ได้เย็น ไม่ได้เย็นก็มันร้อนเนี่ย
ก็มันล่มเลยอะก็กบ ความสีเขียว
ก้อยวะ หายเลยจริง เดี๋ยวนี้เลยหายเดี๋ยวนี้เลย
แกต้องบีบแรงๆเลยแกทนเจ็บหน่อย
ก็บีบแล้วอ่ะตีมันได้
แต่ด้านกว่านะทิ่มตีนได้ด้วย
กัดฟันไว้โก้กัดฟันไว้ บางอันนะมัน เหมือนแบบว่าเป็นอยู่ในของ
นอนไม่ได้เลย นอนไม่ได้ วิ่งเต็มเลยตรงเนี้ย แบบ
ถนนดีกว่าป่ะ
ไอ้นี่เลยอะ
ถนนมันกวาดได้ง่ายกว่า กวาดเศษแก้วได้ง่ายกว่า
เฮ้ย ตูนเอาวิ
ชิ้นใหญ่ตัดเลย เนี่ยตรงเนี้ยพี่บอยมันจะไม่เห็นเลยนะ มันเยอะนะเจ้า เรามองไม่เห็นด้วย มันอันตรายกว่าตรงเนี้ย มันเยอะแต่เรามองไม่เห็นนะเว้ย ต้องอยู่ที่ที่มีแสง บ๊ายบาย ตายอ่ะโดนที
คืออะไรวะมันคืออะไร
เศษแก้วแบบ
แก้วอะไร
อะไรไงขวดแก้วมันแตก
อ๋อ
ตอนม็อบไง เขาเลือดหมูดูเด่นเป็นสง่า ดูงานตาสมคุณค่าสมศักดิ์ศรี สถาบันสร้างสรรค์ลานภาคคนดีศรีอยุธยาสถาน 9 8 7 6 5 4 ร้อยเรียงคำเป็นก่อนไหว้วอนให้ ร้อยหัวใจ เรารวมไหลรวมแรงรวมใจกัน ก็ลุกยาม ก็ แผ่นทรายจดแผ่นฟ้าเป็นคนเดียว เกิด มิตรสัมพันธ์หลังสูงเราเช่าสี่เรา3 4 5 6ตบแรงๆเอ้าศรีอยุธยาสถาบัน เพิ่มแรงด้วยมีหัวใจ มันในปณิธานที่ไฟฝันตั้งคือทหารแห่งแห่งคำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
พี่บอลมันร้องว่าอะไรไอ้
โอ้ เอ้าบินบินทลาทลาโล3 4 5 6แล้วก็
แต่มีแต่คนหัน
นี่วอลแวร์อยู่ตีนเลยแหละ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เอามาใส่นี่ก่อน เป็นใคร แล้วเดี๋ยวกูเอา
บอย
แล้วมึงขึ้นไปทำงานเลย
อีบอย
ไม่ขึ้นมาเยอะเลย
บอยยังไงเราก็ไม่ใช่เหรอเราเดินพาเหลไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาไม่ใส่แต่มึงซ้อมเช้าเข้าใจป่ะมึงซ้อมเด็ดแล้วชุดเปื้อนซ้อมตี 5ไงที่ซ้อมบล็อกสนาม
ซ้อมเหรอ
เออ ว่ามันจะเข้า
ใครจะเข้า
โอ้ยคอนซีลเลอร์ด่วนๆเลยตอนเนี้ย
คือมันเห็นทุกชั้น โอ้ยผ้ามันหนาถึงกับ
ตอนง่วงมากเลยอ่ะ
ปัดแก้มไอ้กอนลง
ขับไหนวะ
อ๋อห้องไม่ห้องแล้วอยู่ตรงข้างในเลย
กูใส่ง่ายอยู่ในครั้งที่แล้วอ่ะเลยว่าเพิ่งผ่านมาไม่เกี่ยวดี
โอ้โหมันเหมาะกับป้ายตรงไหน
บี้
พี่บอยนัดตี 5นะ
หัวโก้มันฟูหรือ
พี่บอยโจ้ไง
ไม่สวยใช่ไหม สุดท้ายก็รีบ จะฉี่ของกู
เต้นเต้นยากมาก
ไม่หวีจะบอก
ตื่นถ้าแกไม่ตื่นนี่อีเกียไม่ตื่นเลย
นั่งอยู่หลัง
รู้ไหมเขาเป็นบังโอ้โหอาจารย์ ใช่ไหม
จะเข้าแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬาอย่างแท้จริง
3 4 พอครับ1 1พี่ถ่ายหนู
โอ้ปังกังนัมสไตล์
The morning I wake up at twilight.
1-2 นาทีนะครับ5.12
คนมาสแกนก็มีเสียด้วยนะคะ
ใช่ครับ
สแกนตามหรือเปล่า
หรือว่าระวังตัวนิดนึงนะครับลูก
สีต่อไปสีอะไรนะคะคณะสีอะไรเอ่ย
ถอดไม่ถอดอันนี้กูถอดระบายกูจะเป็นลม มันกาวหลุดแล้ว
เข็มกัดเข็มกัดพกมาพี่บอยพี่บอย
มีปืนกาวนะ
อันเนี้ยกาว
ชมพู สีเขียวนะครับ สีแสดแล้วก็สีเหลืองด้วยกันนะครับ
แล้วก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับนักเรียนทุกคนเลยที่อยู่บริเวณ
ที่สุดคือสีชมพู
12นะคะเบอร์แฟน คณะสี อย่างน้อยพวกพี่ก็ได้เป็นพี่ของพวกเรา
สีเขียว ถ้วยรางวัลพร้อมเหรียญรางวัลนะครับถ้วยรางวัลพร้อมเหรียญรางวัล
พวกเราก็ได้เป็นน้องของพวกพี่ถูกไหม ไม่ว่า
แต่สำหรับที่2และ 3 นั้นนะคะเฉพาะเหรียญ
จะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลมันไม่สำคัญ
ที่ 2ที่
รางวัล
เว้ย
3เราจะรับเฉพาะ
สิ่งที่สำคัญ
ถ้าเราอ่ะทำเต็มที่แล้วอ่ะไม่ต้องเสียใจ ทุกคนเก่งมากแล้ว
ได้แก่ สีอะไรครับ ได้แก่สี ชมพูครับ สีอะไรครับ สี เหลืองครับ รางวัลชนะเลิศได้แก่สี อะไรครับ สี เขียว รางวัลต่อไปครับเดี๋ยวเรามอบรางวัลกันครับ
ค่ะท่านรองสุภานีสุรสมบัติพัฒนานะคะจะให้เกียรติในการมอบรางวัลนะคะให้กองเชียร์
ไม่ได้ดูอะไรกันเลย